Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
พี่จางเย่ พี่ต้องมาให้ได้นะ
ไอ้โง่นั่น มาติดกับแล้วสินะ
พี่จางเย่ช่วยฉันด้วย
ฉันมาแล้ว แกอยากฆ่าฉันไม่ใช่หรอ แล้วจะจับหลิวเหยียนไว้ทำไม ปล่อยเขาไปซะ
รอให้มันเข้ามาใกล้อีกหน่อย เราจะลงมือพร้อมกัน ครั้งนี้ต้องฆ่ามันได้แน่
แค่ Beast Tamer ตัวเล็กๆ ยังต้องใช้วิธีลอบโจมตีอีกหรอ
ปล่อยหมอนั่นไป
ครับ รีบไปซะ
พี่จางเย่ ฉันคิดไว้แล้วว่าพี่ต้องมาช่วยฉัน
นายกลับไปก่อน ที่เหลือให้ฉันจัดการเอง
พี่ไปกับฉันเถอะ เราสู้กับคนของกลุ่มนักฆ่าไม่ได้หรอก แค่กลับเข้าเมือง พวกมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง นายกลับไปเถอะ
พี่วางใจได้ ฉันจะกลับไปจัดเตรียมคนไว้ ตราบใดที่ในกิลด์ของฉันยังมีพี่น้องที่สามารถฟื้นคืนชีพได้ ไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ ฉันก็จะให้พวกเขามาช่วยพี่ให้ได้
เข้ามาเลย
ไปกันเถอะ แค่ Beast Tamer ตัวเล็กๆ ฉันจะจัดการแกในดาบเดียว
เหล่าพี่น้องใครจัดการมันได้ก็ไปรับรางวัลจากหัวหน้าได้เลย
ความมืด ราชากระดูก
บ้าหน้า มันเรียกราชากระดูกทองคำออกมาได้ยังไง
นี่คุณไปยุ่งกับคนแบบไหนอยู่กันแน่
พูดถึงเรื่องนี้ต้องขอบคุณพวกแกจริงๆ แม้ตอนนี้ฉันเลเวล ยี่สิบห้า แล้วก็จริง แต่พวกมันเลเวล สามสิบ กันทั้งนั้น และพลังต่อสู้ของแมงป่องกรองเงินยังค่อนข้างด้อยกว่า
จะให้ราชากระดูกทองคำสืบทอด skill และประสบการณ์ทั้งหมดของแมงป่องเกราะเงินหรือไม่ สัตว์เลี้ยงของคุณ ราชากระดูกทองคำได้กลืนกินแมงป่องเกราะเงิน ระดับ elite ค่าวิวัฒนาการบวกหนึ่ง ค่าวิวัฒนาการปัจจุบัน สิบทับสิบ ขอแสดงความยินดี สัตว์เลี้ยงของคุณ ราชากระดูกทองคำระดับ elite ได้วิวัฒนาการเป็น ราชากระดูกแห่งความมืดระดับหายาก การวิวัฒนาการครั้งถัดไป ต้องกลืนกินสัตว์เลี้ยงระดับหายากสิบตัว ขอแสดงความยินดี สัตว์เลี้ยงของคุณ ราชากระดูกแห่งความมืด ได้สืบทอด skill การโจมตีอย่างรวดเร็ว จากแมงป่องเกราะเงิน ขอแสดงความยินดี สัตว์เลี้ยงของคุณ ราชากระดูกแห่งความมืด ได้เรียนรู้ skill ใหม่ในระหว่างการ up level กระบวนดาบทองคำ ขอแสดงความยินดี สัตว์เลี้ยงของคุณ ราชากระดูกแห่งความมืด ได้เรียนรู้ skill ใหม่ในระหว่างการ up level ร่างแห่งราชา
ต้องขอโทษด้วยนะ เจ้าแมงป่อง ชุดเกราะแห่งความตาย
เซตชุดเกราะแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว สกิลพิเศษเมื่อสวมใส่ครบ เจ็ด ชิ้น เรียกนักรบกระดูกที่มีเลเวลเท่ากับตัวเอง นักรบกระดูกจะสืบทอด หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าคุณสมบัติทั้งหมด เวลา cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ใช้พลังเวท สามร้อย หน่วย
เรียกนักรบกระดูกที่มีเลเวลเดียวกัน ไม่เท่ากับว่าฉันมีสัตว์เลี้ยงสองตัวเลยหรอ ถ้าให้มันผ่านการฝึกจนมีคุณสมบัติระดับทอง คงจะมีประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เริ่มการฝึกฝน
นักล่าอสูร พลังวิญญาณแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สาม ดาว บวก สองร้อยยี่สิบ พลังโจมตี บวก สิบห้า สติปัญญา บวก สิบห้า สติปัญญา แหวนแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ พลังโจมตี บวก แปด สติปัญญา บวก แปด ความคล่องตัว หมวกแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว บวก เจ็ดร้อย พลังชีวิต บวก แปด ร่างกาย บวก แปด ความทนทาน เสื้อคลุมแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว บวก แปดร้อย พลังชีวิต บวก แปด ร่างกาย บวก แปด ความทนทาน กางเกงแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว บวก เก้าสิบ การป้องกันทางกายภาพ บวก แปดสิบ การป้องกันทางเวทมนต์ บวก แปด ความทนทาน บวก แปด ความทนทาน รองเท้าแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว บวก เก้าสิบ การป้องกันทางกายภาพ บวก แปดสิบ การป้องกันทางเวทมนต์ บวก แปด ความคล่องตัว สร้อยแห่งความตาย เลเวล ยี่สิบห้า ระดับ สอง ดาว บวก เจ็ดร้อย มานา บวก แปด สติปัญญา บวก แปด จิตใจ
สำเร็จแล้ว แค่ให้ชุดเกราะที่ได้มากับราชากระดูก มันก็จะมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น บวกกับค่าคุณสมบัติของมันในฐานะนักรบ ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอีก ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เฉินจุนกับลูกสมุนของมันรอดไปได้ ไปกันเถอะ ราชากระดูกแห่งความมืด
แค่ Beast Tamer เท่านั้นจะกลัวอะไร ฆ่ามันซะ
กระบวนดาบแห่งความมืด
พลังป้องกันแข็งแกร่ง สร้างความเสียหายรุนแรง นี่คือพลังของเจ้าเด็กนั่นงั้นเหรอ
ยังมัวแต่ยืนมองอยู่ทำไม รีบโจมตีเข้าไปสิ ไม่อยากช่วยลูกสาวแล้วหรือไง
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เฉินจุน แกทำให้ฉันเสียพี่น้องไปมากมาย รอให้ฉันช่วยลูกสาวกลับมาก่อนเถอะ ฉันจะต้องทำให้แกเจ็บปวดอย่างสาสม ไอ้เด็กบ้า แค่จัดการกับแกซะ สัตว์เลี้ยงของแกก็จะไร้ประโยชน์
แกคิดว่าฉันไม่หาวิธีป้องกันไว้หรือไง
เป็นไปไม่ได้ มีสัตว์เลี้ยงตัวที่สองงั้นเหรอ
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ